สวัสดีครับพบกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับแรงงานไทยในอิสราเอลครับ เมื่อนี้มี เรื่องมาเตือนภัยพี่น้องงานเข้างานเข้าครับ ครับก่อนที่ไปเว้ากะข้างหลังนี่ก็เป็น สวนผักนะครับผมสวนผักของแรงงานไทยปลูกนะครับ พากันมาเห็ดทีมงานพากันมาปลูกเริ่มขึ้นแล้วครับ อ่าเริ่มขึ้นเริ่มอย่างแล้ว เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ อ่าเมื่อคืนนะครับเพิ่งเลิกงานนะครับ เลิกงานประมาณ ทุ่มสองทุ่มนะครับแรงงานไทยก็ได้ไปไปธนาคารพี่น้อง ไปธนาคารไป กดเงินนั่นแหละว่าง่ายซะไปกดเงินครับ ไปกดเงินบ้านนี้ก็มีแรงงานไทยฝากกันไปกดเนี่ยเพราะว่า แท็กซี่มาคันเดียวครับ ก็เลยฝากกันไปกด ครับผม อ่าไปกด ประมาณเจ็ดแปดคนนะครับไปกด ฝากฝากอยู่สี่คนไป ไปไปสี่คนนะครับเนาะฝากกันไปกด ปัจนี้มันเกิดปัญหาพี่น้องปัญหา ปัญหาอย่าง ก็คือ มี บัตร เอ ที เอ็ม ของคนหนึ่งครับ กด เข้าไปแล้วกดจำนวนเงิน นะครับ แล้ว เงินบ่ออกมาครับ บ่มีเงินออกมา ครับบ่มีเงินออกมา ก็เลย ก็เลยดึงบัตรออกครับผมดึงบัตรออก รอสักครู่ก็บ่บ่มีเงินออกมา แล้วก็แรงงานไทยทีมงานเฮานี่แหละครับ คนต่อไปก็ไปกด ครับไปกด ก็บ่ได้คือกัน คนสองก็บ่ได้ บ่ได้คือกันก็เลย ก็เลย มีไอ้ คนแท็กซี่นะครับที่พาไปเพิ่นก็มามาบอกมามาบอกวิธีกดเพราะว่าตู้นี้ผม ไปกลางคืนนำแล้วก็ ไปกดอยู่ อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่โชโลมี่ครับผมบ่ได้ไปนาเลียครับตู้มันคนละแบบกันครับก็เลยเฮ็ดบ่เป็น อ่า ที่นี่ กดทุกคนสูบแล้วได้เงินกันมาอยู่เจ็ดคนมีอยู่คนเดียวครับที่บ่ได้ อ่าก็เรียกว่า เงินบ่ออกก็เรียกว่าบ่มีปัญหาหยัง ก็เลยพากันกลับบ้าน ครับแต่แต่ตอนที่อยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม นะคือ ก็มีคน ประเทศเขามากดเนี่ยแต่พวกผมอยู่นั่นตลอดครับผมอยู่นั่นตลอดบ่เห็นว่าเงิน เขาจะได้เกินหรือจังใดบ่บ่บ่มีเงินออกมาเลยนะครับ สรุปแล้วมีผู้นึงที่บ่ได้มีเงินออกมา แต่พอมาฮอดบ้านมาเช็คในโทรศัพท์ครับ เบิ่งโทรศัพท์มือถือ ในโทรศัพท์เงินน่ะโดนหักออกไปแล้วนะครับเงินโดนหักออกไปแล้วก็จำนวนหลายเติบอยู่นะครับเนาะจำนวนหลายเติบ มื้อนี้ผมก็เลย ไปแจ้ง นายจ้างพาพา แรงงานไทยคนนี้ล่ะไปแจ้งนายจ้าง ว่าเมื่อวานไปกดเงินเงินมันบ่ออกท่านซี่ ก็เลย แล้ว มึงต้องการจังไดก็เลยบอกว่า จะไปธนาคารเลยว่าสิจะไปธนาคารไปให้เขาเช็คเบิ่ง เพราะว่าไอ้ คนแท็กซี่ที่มาหับนะเพิ่นอยู่ในเหตุการณ์ตลอดครับเป็นคนบ้านนี้เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์ตลอด เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจะพา ไปเช็คกับธนาคารว่า เงินมันหักไปแล้วแต่บ่มีเงินออกมานี่มันจะเป็นจังไดนะครับ ก็คือเพิ่นอยู่ในเหตุการณ์เพิ่นอธิบายผมอธิบายให้เพิ่นฟังแล้วว่าเงินบ่ออก อ่าแท็กซี่ที่จะพาไปมื้อนี้ เพิ่นก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเพิ่นจะพาไป ครับจะพาไปก็เลยผมก็เลยไปบอกนายจ้างนายจ้างก็เลย ให้ผมกับแรงงานไทยอีกคนนึงนะครับ อ่าหยุดงานหมายความว่าอีกคนนึงนะขอหยุดงานอยู่แล้วคนที่เงินเดือนบ่ออกนะคนที่ไปกดเงินนะเงินบ่ออกนะ ขอหยุดอยู่แล้วแต่ผมนี่มาเฮ็ดงานได้ประมาณสองชั่วโมงครับ ก็เลยพาแรงงานไทยไปไปคุย ก็เลยบอกว่า นายจ้างว่าเป็นอย่างมึงคือต้องไปก็เลยว่า อ่าเพื่อเขาเบิ่งกล้องเบิ่งหยังเลยว่าสิครับก็เลยสิได้ไปนายจ้างก็เลยว่าเออไปไปว่าท่านถ้าอย่างใดก็ได้ผลอย่างใดก็มารายงานว่าท่านครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมรอแท็กซี่อยู่นะครับรอแท็กซี่อยู่ผมก็เลยมา เบิ่งสวนผักมารดน้ำนำนะครับ อ่าเรื่องก็อยู่มีประมาณนี้ครับ แต่ผมจะไป ถาม เจ้าของเงินนำเนาะเจ้าของบัตร ที่ไปกดเมื่อคืนนะครับแล้วก็เช็คเงินเบิ่งแล้วใน ใน แอปธนาคาร บ่มีนะครับ อืมครับผมโอเคประมาณนี้ มาเบิ่งผักกันครับบ้านนี้ เบิ่งมองบอกเลยครับอะไรเนี่ยอะไรผักครับผม อืม นี่น่าจะเป็นผัก ผักไอ ผักกาดหินนี่ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นผักสลัดครับ นี่ผักสลัด ตัวนี้น่าจะเป็นผักบุ้งครับน่าจะเป็นผักบุ้งจีน ครับเพราะผมเป็นผักบุ้งเนี่ยผักชีหรือเปล่าพี่ผักบุ้งครับ มีผักบุ้งครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวจะได้ผมจะไปสัมภาษณ์เจ้าของ เงินอีกเที่ยวนึงไปถามเบิ่งแล้วก็ที่ให้เปิดเบิ่ง เบิ่งแอปนำให้พี่น้องเบิ่งนำโอเคครับ ครับผม ตอนนี้ก็ แท็กซี่ก็มาแล้วนะครับเป็นแท็กซี่คันของเมื่อคืนนะครับเป็นคนบ้านนี่แหละเดี๋ยวเพิ่นจะพาไป เจรจานะครับผมเนาะ กับทางธนาคาร ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับแรงงานไทยกลับไปแล้วไปตะก้อนหมู่แล้วพุ่นไปท่าอยู่รถพุ่นนะพี่น้อง ครับ การเหตุการณ์นี้ก็ เอามาลงไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องเนาะอุทาหรณ์ ครับมัน ผิดพลาดไปแล้วมันสิเป็นอย่างไรก็รอติดตามเบิ่งพี่น้อง รอติดตามเบิ่งเสียหลายอย่างครับ เสียการเสียงานเสียเวลานะครับแต่ว่า เงินก็บ่บ่น้อยนะครับเงินก็บ่บ่ได้น้อยนะครับ เงินจำนวนเงินเดี๋ยวจะพาไปถาม เจ้าตัวนะครับผมเนาะ ครับผม ก็สรุปแล้วก็ มันผิดพลาดไปแล้วนะครับ อ่า ก็คิดว่าอย่างไร แต่ว่าก็ต้องไปถามให้มันเพื่อความแน่ใจ นะครับ โอเค สโลมาวะ
ไปอีกหนึ่งวัน
นี่นะครับ โอ้ปิดไหม นี่นะครับพ่อใหญ่นะครับเมื่อคืนเราก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ พ่อใหญ่นี่ นะครับ เดี๋ยวคุ้งเดี๋ยวเข้าโทรศัพท์เบิ่งแอปนะมันฮักไปอีดีบ่เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ ครับนี่นะครับ ฝากไปกดเมื่อคืน มันก็เป็นผิดพลาดไปครับก็เลยเป็นคลิปนี้ก็ลงไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ซื่อครับครับบ่ได้ว่าสิเอามา ลงแบบ ให้เฮา
เดี๋ยวหนึ่งได้พี่
เสื่อมเสีย
จำรหัสอะไรดิ
<laughs> ครับเดี๋ยวสิเปิดในแอปให้เบิ่งครับว่าเงินโดนหักไปดีหรือเปล่า ครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปกับพ่อใหญ่แล้วครับสองทุ่มครับ พ่อใหญ่นี่แหละครับ จักเราซื้อว่าหยังครับ เพื่อนแต่อาบะอาบะนะครับอาบะก็คือพ่อนะครับผมเนาะ กำลังไปครับโชโลมี่ครับผม เดินทางไปเดี๋ยวตอนนี้กำลังให้ อ่า ผู้เสียหายบุ้ยผู้เสียหาย <laughs> ผู้เอ่อเอ่อเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งนะครับว่ายอดเงินเอ่อโดนโดนหักไปนะครับ
เด้งเลยพี่ กำลังมากำลังมา ก็ เพราะว่า ลบไปแล้วนะ
นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ายอดเงินสิบเก้าเห็นบ่พี่น้องมันจะเห็นสิบเก้าเช็คนี่คือว่ายอด ยอดไอ้ค่ากด แล้วก็ โดนถอนไปเมื่อวันที่สิบ เดือนห้า สองศูนย์สองสองครับนี่ครับยอดเงินครับกระลายเติบครับเป็นเงินเฮากระหมื่นกว่าบาทพุ่นละ นะครับ โอเคอยู่ในรถนะครับก็เลยสั้นๆเนี่ยสีแดงๆนี่คือเป็นยอดถอนถอนออกนะครับ การถอนเงินสดผ่าน เอ ที เอ็ม นี่ครับจะมีไว้เฮาติ๊กเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันจะบอกเลยครับ ว่า ถอนอยู่ว่างไหนครับผมอ่าถอนอยู่หมู่บ้านใดครับจะบอกให้หมด โอเคประมาณนี้ครับผมอ่ะพวก
เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฮอดพุ่นจัง
ลบไป
เดี๋ยวรอชมนะครับว่า ผลสุดท้ายแล้วจะเป็นจะไรโอ้รถบัสพี่น้อง จะคันนี่ สี่ห้าคัน หกคัน รถท่องเที่ยววะ โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็ฮอดธนาคารแล้วนะครับผมฮอดธนาคารแล้ว นะครับ แต่ ทางในสิบ่ไทยนะครับผมบ่ไทยแต่ว่าให้เพิ่นไปติดต่อไปก่อนครับผม เนาะ ในการที่ ในเรื่องใดเราสิบ่บอกนะครับนี่ธนาคารนะครับที่มากดเมื่อคืนนี่ครับเพิ่นเพิ่นต่อแถวกดกันอยู่ ครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นไปจับบัตรคิวนะครับตอนนี้ โอ้เข้าไปข้างในเลยครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในกันครับเพราะว่าไป แปลภาษากันจังหน่อยครับผมโอเคครับ
ดีครับ ชื่อหยัง
ตอนนี้ทางธนาคารว่าให้ให้ให้ลองมากดเบื้องใหม่นะครับเนาะแม่นวะ
แม่นครับ
มาลองกดเบื้องใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอต่อคิวกดก่อน นะครับเข้าไปติดต่อแล้วเมื่อกี้ครับผมเข้าไปข้างในแล้ว ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้พ่อใหญ่มาก่อนพ่อใหญ่เราไปใส่บุ เราไป รอบัตรไปบ่
เออ
อ่านี่ครับพ่อใหญ่มาแล้ว เอาตัวเลขกดให้เราเบิ่งอ่าเมื่อคืนก็มากดตรงนี้แหละครับ นี่ครับ อ่า อ่า ให้พ่อใหญ่เรากดครับผม เมื่อคืนเรากับเป็นคนกดให้นำครั้งหนึ่งครับผมแรงงานไทยกดนำนะครับ ลองกดพันหนึ่งก่อนได้ไอไอ
אלף.
ไอเล็บไอเล็บมาเลย กดพันหนึ่งก่อน จะเป็นจังไดนะครับผมลองมาดูนะครับจะได้บ่
שם בסדר.
เบสเดอร์
כן.
อ๋ อ
אומר היה תקלה אתמול.
บาเลล่ามาบายา
אני ספיק, אני ספיק איתו.
อ๋อบาลาบายตัวหมด
רגע. לא נותן, למה?
อ่าบายาบายาอ่า เช็คเช็คไอเกเซฟเกเซฟ เย็ด
אולי מספר לא טוב.
โลโลไอเช็คว่าเกเซฟ กามาเกเซฟมีมีเกกามาเกเซฟ เช็คเช็คบาลาเช็ค
Yeah.
บ่ได้นะครับผม
תגיד מספר.
อ่า
רגע.
อ่า
שלוש, שש, תשעים.
เกณฑ์เกณฑ์ อ่าเช็ค
תשעים.
มีเกเซฟเย็ดอ่าครับ
רגע.
กำลังให้เราเช็คนะครับว่าเงินในบัตรเนี่ยมันมีจักบาทนะครับตอนนี้
רגע.
อืมนาน
לא יודע אם זה טוב או לא טוב.
โลโต้
רגע.
น่าจะบ่ได้นะครับ
הגעת לגבול היום.
אה?
זהו, כבר משכת היום, אי אפשר עוד.
לא, הוא לא משך, מסכן.
אה.
הוא לא משך.
אפשר רגע אז? כן.
บ่ได้ครับผม
บ่ได้ครับ
ถ้าบ่ได้แสดงว่าเงินในมันในบัตรนี่หมดแล้ว
เพราะว่า ที่ทางเดียวก็คือตัวอะไร จ้างแล้ว
לא, זה שלי.
ครับเดี๋ยวน่ะบ่ได้นะครับเดี๋ยวรอรอรอเบิ่งต่อไปครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับว่าเหตุการณ์เป็นไงเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับพี่น้องจะเข้าเออนั่งนี่ก็ได้นี่
ใจขนาดเลย
อ้าวดอกไม้งามเลยวะ ดอกไม้แท้อยู่บ่คุณ
เท่เลยนี่พี่
บ่ว่าแม่นดอกดาวเรืองบ้านเฮาเนาะ
ดาวเรืองละ
ดาวเรืองบ่นี่
เออ
อ๋อ งามงามเอามานั่งมานั่ง คุยกับพี่น้องว่างนี่แหละสนะเฮา โอเค
อยากเข้าแล้ว
ครับผม ตอนนี้ ผม พากันมา ในเมือง ครับมานาเลีย ครับผมทุกคนอาจจะคุ้นเคยบรรยากาศนี่ สรุปนะครับผมสรุปตามที่ ได้อ่านได้เกริ่นกับ เจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนก็คือว่า เอาบัตรเอาบัตรเครดิตบัตรจังไหนนะ อ่า เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ ตามเจ้าหน้าที่เขาบอกมานะครับ
เสียดาย
ก็คือว่า บัตรเครดิตตัวนี้ ครับผม บัตรเครดิตตัวนี้นะครับ เขาให้ทำธุรกรรมการเงินวันหนึ่งนะสองครั้งครับผม วันหนึ่งสองครั้งอ่าเดี๋ยวถามเจ้าตัว อ่าเมื่อวานนี้เขาเขาโอนกลับบ้านไปจักเทื่อ
สองเทื่อ
โอนไปสองเทื่อครับผมแล้วในวันนั้นก็คือ ให้ฝากแรงงานไทยมากดอีกรอบนึง
เนี่ย
ครับก็คือว่าบัตรนี้มันมันมีขีดจำกัดนะครับขีดจำกัดห้ามทำธุรกรรมทางการเงินเกินสามครั้งต่อวันนะครับสามครั้งต่อวัน แล้ว แล้วทีนี้เงิน หายไปใสครับถามว่าเงินหายไปใสนะครับเขาบอกว่า เดี๋ยวระบบจะ reset นะครับระบบจะ reset เงินยังอยู่คือเก้าครับผมเดี๋ยวเขาจะโอนขึ้นให้เนาะเว่าตามภาษาชาวบ้านเขาเขาสิโอนเงินกลับคืนมาให้เพราะคุณ ทำผิด ผิดกฎเขานะครับอ่า เขาให้ ทำธุรกรรมทางการเงิน วันหนึ่งสองครั้งนะครับผมบัตรตัวนี้นะครับผม บัตรตัวนี้ตามที่เจ้าหน้าที่ธนาคารเพิ่นแนะนำมา เพราะว่าธนาคารที่ผมไปนี่กะบ่แม่นเป็นธนาคารตัวนี้นะครับ ครับบ่แม่นธนาคารเยรูซาเล็มนะครับผมเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ กะ
แอนเข้า
ได้คำตอบประมาณนี้ครับก็คือว่า ต้องรอ รอ ระบบจะรีเซ็ตให้มื้อใดนี่ยังบ่รู้อีกนะครับว่ามื้อใดเพราะว่า เขาบอกมาแค่นั้นเขาพิมพ์เป็นภาษาไทยให้อ่านเลยล่ะครับว่าบัตรนี้มีขีดจำกัดในการทำธุรกรรมทางการเงิน วันหนึ่งไม่เกินสองครั้งจะโอนกลับบ้านหรือถอนออกหรือเห็นอย่างกระทั่งเนาะธุรกรรมครับผม
บ่เป็นหยัง เงินก็ยังอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโอนให้ระบบมันจะรีเซ็ตให้แต่ไม่รู้ตอนไหนนะครับ
<laughs>
โอเค
แต่ก็ซ่าได้จักหน่อย
แมนรับคลิปนี้ ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ใครไฟมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์เลย
อย่า ประสบการณ์เลยแหละ
ครับ โอเคเป็นประสบการณ์โดยตรง เนาะครับผมโอเคครับสำหรับบ่าวสกลแล้วก็ ผู้เสียหายกุ้งนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> โอ้